Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอีกหนึ่งวิดีโอนะครับในช่วงเย็นๆก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่เราพบเจอได้ยากสร้างไว้น้อยคนไม่ค่อยรู้จักมาเผยแพร่นะครับความจริงผมให้ดูไป แล้วล่ะเหรียญเนี้ยแต่ว่าอยากจะเอามาทบทวนให้พี่น้อง ใหม่ๆเนี่ยที่เพิ่งเข้ามานี่ได้รู้ได้เห็นนะครับเนื่องจากว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนั้นท่านสร้างไว้ในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้านี่เยอะมากนะครับเยอะมากจน หนังสือหรือว่าบางรุ่นนั้นคนไม่รู้จักเลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็จะมาเผยแพร่เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็เป็นการ เผยแพร่เหรียญรุ่นนี้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้ต่อไปนะครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านจดไม่ทันนี้ท่านไปเพิ่มเพื่อนอ่าถ้าท่านจดไม่ทันนี้ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับผมแปะเบอร์โทรแปะเบอร์ไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับ โอเคมาเข้าสู่เรื่องราววิดีโอนี้ก็จะไม่นานนะฮะจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน หกเจ็ด นาทีหรือ สิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับ อ่ะ เหรียญนี้ผมได้มาจากบ้านตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นตระกูลเก่าแก่ตระกูลนี้ ต้องเรียกว่าเก่าแก่มากคนที่เก็บเนี่ยนะครับเป็นน้องหลวงพ่อเดิมประมาณสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ ออยู่กับหลวงพ่อเดิมมาตั้งแต่ยุคต้นๆจนกระทั่งหลวงพ่อเดิมมรณภาพเลยนะครับเป็น เรียกว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิอีกท่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมมากแล้วก็ช่วยวัดวาอารามต่างๆนั้นไว้ได้เยอะนะครับ และท่านก็มาเสียในยุคประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆนี้เองนะครับ วัตถุมงคลแต่ละชิ้นที่ท่านเก็บมาของพระเกจิคณาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยนี่เยอะหลายรุ่นหลายองค์หลายท่าน นะครับ รุ่นที่คนไม่รู้จักก็อีกเยอะที่ท่านเก็บมานะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ เรียกว่าเป็นเหรียญที่ท่านสร้างแจกคณะศิลปินคณะนักแสดงของวัดหนองโพนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับ อพอถึงหมดหน้านาหน้าน้ำเนี่ยท่านก็จะเอาพวกวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น อของชาวบ้านหนองโพเนี่ยมาฝึกลิเกมั่งมาฝึกลิเกมั่งรำวงชาวบ้านมั่งคณะปีพาทย์อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วท่านก็สร้างวัตถุมงคล ให้กับคณะศิลปินก็คือสร้างรุ่นนี้ไว้นะครับแจกให้กับเฉพาะนักแสดง เพื่อให้ไปเป็นเมตตามหานิยมเป็นมงคล ที่ เวลาไปแสดงตามตามสถานที่ต่างๆนะครับ จึงปรากฏว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับจำนวนหลักสิบไม่เกิน สี่สิบห้าสิบ เหรียญนะครับ ไม่เกิน สี่สิบห้าสิบ เหรียญที่แจกให้กับคณะศิลปินผู้ที่ได้ก็คือเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดและก็คณะแสดงนะครับ โดยเฉพาะคณะลิเกของวัดหนองโพนี้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคณะปีพาทย์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งชิ้นที่ท่านคหบดีท่านได้ รับแจกมาด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน จับกรอบเงินนะครับจับกรอบเงิน เป็นห่วงเชื่อม นี่เป็นห่วงเชื่อมจับกรอบเงินอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินด้านหลังเป็นรอยจานลายมือหลวงพ่อโดยตรงนะครับ เป็นลายมือของหลวงพ่อเลยไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อน้อยไม่ใช่ลายมือของกลุ่มลูกศิษย์นะครับ ต้องถือว่า ในยุคปลายๆเนี่ยนะครับในยุคตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เนี่ย เป็นปีที่หลวงพ่อท่านมีอายุมากนะครับไม่มีเวลา แล้วก็ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็หลั่งไหลมาที่วัดหนองโพเยอะท่านไม่มีเวลาเยอะเลยนะครับ โดยมากพวกลูกศิษย์ลูกหาก็จะช่วยกันจานนะครับจะช่วยกันจานยันเราจะเห็นในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมาเป็นลายมือของกลุ่มลูกศิษย์ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อโอดหลวงพ่อโอนหลวงพ่ออ๋อยหลวง ครูบาอาจารย์อะไรต่างๆที่อยู่ใน ยุคของท่านนั้นมาช่วยกันจานเยอะแต่เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญในยุคปลายประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นลายมือของหลวงพ่อเดิมเองนั่นแสดงว่าท่าน ตั้งใจมอบให้กับคณะลูกศิษย์ ที่เป็นคณะศิลปินจริงๆนะครับนี่นี่เป็นลายมือหลวงพ่อนะครับนี่เป็นลายมือหลวงพ่อเป็นลายมือเดียวกันกับที่จานในผ้ายันวัตถุมงคลในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ นะก็จานเป็นพิเศษให้นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญลงยาสีแดงนะเป็นเหรียญลงยาสีแดงบางส่วนก็มีรอยลอก คงไปขูดกับอะไรมานะครับก็จะมีพวกยาเยอะอะไรพวกนี้ลอดออกลอกออกไปนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปของ นางเมขลาหรือ อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับศิลปินนะครับ นี่ นะครับ เป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยนะครับเหรียญเก่าเหรียญสวย เหรียญสวยมากเป็นเหรียญที่มีแอ่งเป็นแอ่งในลักษณะแบบนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญที่มีลักษณะแปลกกว่าเหรียญรุ่นอื่นทั่วๆไปก็คือเป็น โค้งเหมือนโค้งเหมือนกาบไม้นะฮะเนี่ยโค้งเหมือนกาบไม้เห็นไหมครับนี่ เป็นแอ่งเหมือนกาบไม้เนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้มีลักษณะพิเศษนะครับ นี่ นี่ดูหน้าตานะครับ ยา เนื้อยาก็ล่อนออกไปนะครับ นี่เนื้อยานี่ล่อนออกไป เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้เลยนะครับ นี่ สร้างออกมาแจกให้กับคณะศิลปินที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลเวลาไปแสดงที่ไหนก็จะได้มีคนเมตตาเป็นเมตตามหานิยม แล้วก็เรื่องคงกระพันชาตรีอยู่ยงคงกระพันครบทุกอย่างนะครับครบทุกอย่างสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมที่สร้างให้กับ คณะลูกศิษย์นี่นะครับ นี่ ตั้งใจสร้างให้กับคณะศิลปินของวัดหนองโพโดยตรงนะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นลายมือจานยัน นี่เป็นลายมือจานยันของ ของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับเป็นลายมือจานยันหลวงพ่อเดิม นี่อย่างนี้นะครับเนี่ยลายมือหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างนี้นะเป็นลายมือเดียวกันสำหรับท่านที่ได้ วัตถุมงคลที่มีลายมือหลวงพ่อเนี่ยเอามาเทียบได้เลยนะครับสำหรับ คนที่ได้ วัตถุมงคล จากผมไปเนี่ยที่มีลายมือหลวงพ่อเนี่ยนะครับลองเอามาเทียบได้ได้เลยนะครับนี่ลายมือเดียวกันนะครับเนี่ยเป็นลายมือของหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ หายากมากนะครับสำหรับลายมือในยุคปลายนี้ที่จะเป็นลายมือหลวงพ่อเดิมเนี่ยหายากส่วนมากก็จะเป็นลายมือของกลุ่มลูกศิษย์ทั้งนั้นนี่นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ พบเจอได้ยากคนไม่รู้จักนะครับคนไม่รู้ไม่ได้รู้จักเลยแต่เนี่ยผมเก็บไว้ด้วยความศรัทธาจริงๆและก็มีชิ้นเดียวด้วยนะหวงแหนด้วยนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรนะผมรู้จักพอแล้วรู้จักที่มาที่ไปพอแล้วนะครับ นี่ก็จะได้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ เลี่ยมทองก็จะสวยมากด้วยเหรียญนี้นะลายมือหลวงพ่อ นี่เน้นในด้านเมตตามหานิยมติดต่อพูดคุยค้าขายการแสดง ก็จะเหมาะสำหรับจะเหมาะสำหรับนักบรรยายนะนักบรรยายโดยปัจจุบันนี้นักธุรกิจเครือข่ายนี่ขึ้นเวทีวันละหลายหลายรอบนี่นะ นักแสดงอะไรต่างๆนี่นะครับ ผู้นำองค์กรที่จะต้องไปติดต่อพูดคุยค้าขายกับคนโน้นคนนี้แม่ค้าแม่ขายอะไรประเภทนี้นะครับเหรียญอย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นเหรียญที่ มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยปลุกเสกโดยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็ ลงเหล็กจานโดยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ลายมือท่านไม่เหมือนใครนะครับไม่ไม่เหมือนหลวงพ่อน้อยไม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นสายลูกศิษย์ของท่านนี่คือลายมือของท่านเลยนะครับ นี่ นี่อย่างเงี้ยลายมือหลวงพ่อเดิมเลยโดยตรงเลยนะครับ ผมมีวัตถุมงคลที่มีลายมือหลวงพ่อในยุคต้นๆนะเยอะนะครับจึง จำได้เลยว่า มองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นลายมือหลวงพ่อหรือไม่ใช่หลวงพ่อนะครับ ในก้นเหรียญ ในก้นรูปเหมือนปั๊มปีสองสี่แปดสองนะครับ รุ่นนิยมไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองไม่ว่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าอะไรก็แล้วแต่นะพวกนั้นไม่ใช่ลายมือหลวงพ่อเดิมนะเป็นลายมือของกลุ่มลูกศิษย์นะ ของหลวงพ่อน้อยมั่งกลุ่มลูกศิษย์ท่านอื่นๆมั่งนะครับ แต่เนี่ยลายมือหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นี่ลายมือหลวงพ่อเดิมหายากด้วยนะครับ นี่ เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเหรียญอย่างนี้ เอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้นะฮะ เอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้ วันนี้ประมาณสิบกว่านาทีประมาณสิบนาทีแล้วนะครับก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้สะสมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ พี่น้องที่อยากจะติดต่อพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดนะครับ พี่น้องอที่เข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับผมมิสเตอร์แซมในวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।